นี่แหละครับความรักของคุณแม่ ลูกคนโตบุตรคนเก้าขอเจ้าบ่าวเข้าไปสวมกอดคุณพ่อสักครั้งหนึ่งครับแสดงถึงความรักกตัญญูกตเวทิตาต่อท่านนะครับ
ที่ได้มีโอกาส กล่าวถึงเราคู่บ่าวสาว อำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย ขออำนาจการแข่งขันมั่นด้วยสมาธิโอนารโสยถามณิ
มีลูกมีหลานเป็นที่ฮักของ ครอบครัวทั้งสองนะเจ้า
ก็เป็นจดหมายบอกบอกรักเนี่ยครับ
องค์ชินวรสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้ทรงตรัสกล่าวไว้ว่าแม่ เปรียบเสมือนเป็นพระพรหมคนแรกของลูก แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์คนแรกของลูก แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นเทวดาคนแรกของลูก แม่สิริลักษณ์ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นครูคนแรกของลูก บุตรผู้เอาพ่อเอาแม่แบกขึ้นไหล่ ใส่ตะกร้าแบกหามป้อนข้าวป้อนน้ำจนครบหนึ่งร้อยปีหลังหักเลือดนองท่วมตัวก็ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณของคำว่าแม่ได้หมดบัดนี้เจ้าบ่าวจะได้พาเจ้าสาวกราบที่ตักมารดาประนมมือขึ้นไหว้ น้อมไปมือขึ้นสาสิบนิ้ววันทากราบที่ตักคุณแม่ศิริลักษณ์กราบหนึ่งคุณแม่โอบหลังลูกเลยครับกราบที่ตักครับ ชายที่อยู่เบื้องหน้าของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี้ คือคุณพ่อถนอมอย่างไพบูลย์ คุณพ่อ ทำงานหามรุ่งหามค่ำ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเก็บหอมรอมริบส่ง เจ้าบ่าวร่ำเรียนเขียนหนังสือ บางครั้งบางทีท่านอาจจะไม่มีความอ่อนหวานอ่อนไหวเหมือนกับคุณแม่เพศสตรีแต่เจ้าบ่าวมั่นใจไว้เถอะว่าชายที่อยู่ข้างหน้าของเจ้าบ่าวนี้คือคุณพ่อผู้เป็นต้นแบบมงคล บัดนี้เจ้าบ่าวจะได้มีครอบครัวแล้วนานแค่ไหนแล้วเจ้าบ่าวไม่ได้สวมกอดท่านขอเจ้าบ่าวเข้าไปสวมกอดคุณพ่อสักครั้งหนึ่งครับแสดงถึงความรักกตัญญูกตเวทิตาต่อท่านนะครับ ลำดับต่อจากนี้ครับเจ้าสาวพาพี่ไปใกล้ๆตักคุณแม่ปวีณาครับ ยกมือประนมขึ้นไหว้ น้อมไปมือขึ้นสา สิบนิ้ววันทา องค์ชินวรสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้ทรงตรัสกล่าวไว้ว่าแม่เป็นอนุสาวรีย์แห่งความรักแม่เป็นอนุสาวรีย์แห่งความดีที่ไม่มีวันสึกออกไปจากใจกุลบุตรธิดาคนไหนได้ บัดนี้เจ้าสาวจะพาพี่กราบที่ตักมารดาคุณแม่ปวีณาจตุรสุคนกราบหนึ่งคุณแม่อบหลังลูกเลยครับ ขณะนี้ท่านผู้ว่า และคุณนายเหล่ากาชาดนะครับกำลังจะคล้องมาลัยมงคลให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวประนมมือขึ้นครับมาลัยรักสลักคำว่ารักยิ่งคล้องให้คู่ชายหญิงวันนี้นั้นคล้องที่คอหมายถึงตรึงสัมพันธ์แด่คู่ฝันคู่ชื่นให้ยืนยงในโอกาสนี้ท่านจะได้คล้องมาลัยมงคลและมงคลแฝดครับ คู่บ่าวคู่สาวประนมมือขึ้นครับมงคลแฝดนะครับ และในโอกาสนี้จะได้แต้มแป้งประแจะบริเวณหน้าผากของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับของทั้งสองครอบครัวได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าชายคุณนายพิจิตราพานิชพรพันธ์
ใจ อยากบอกรักสักคำมันแสนล้านคำบอกก็ยังซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
เป็นลูกนะครับ นะฮะก็ คุณรักก็ ถือว่า เป็นแม่นะฮะซึ่งให้กำเนิดลูก ตอนนี้สองท่านนั้นแต่สองท่านนี้ จบปริญญาโทแล้วครับ คือตอนแรกเป็นลูกตอนนี้เป็นแม่มีลูกตายแล้ว นี่ถือว่าคู่บ่าวสาวทั้งสองนี้ก็จะจบปริญญาโทคือมีลูกไง
ในนามแม่เจ้าบ่าวนะเจ้าก็ขอ ขอบพระคุณนะเจ้าแขกมีมีเกียรติทุกท่านแต่ที่ทาง รักและก็คุณถนอมเนาะคือความรักนับถือนะเจ้าแล้วก็รวมทั้งเพื่อนฝูงพี่น้อง ญาติมิตรสหายนะเจ้าที่มาแสดงความยินดีในวันนี้นะเจ้า ถือว่าวันนี้ก็ลุ้นกันกลัวมีฝนฮะทีนี้โอกาสผ่านไปด้วยดีถ้ามีอย่างที่เอ่อเขาคงบ่ใจคำว่าขาดตกบกพร่องแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะในวันนี้นะเจ้าที่มาฉลองแสดงความยินดีพร้อมกับเอ่อมันเมินมาได้พอดีพี่น้องมาได้พบปะกันก็มาพบปะกันเป็นการสังสรรค์ภายในเครือญาติและก็เปื้อนฝูงกันบอกว่าเปื้อนพ่อเจ้าสาวเปื้อนเจ้าบ่าวเปื้อนเจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวมาพบกันปะกันวันนี้ก็ถือว่าสังสรรค์พร้อมกับแสดงความยินดีและก็ณโอกาสนี้ก็ขอฝากไว้ตัวเพราะว่างานแต่งงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกของบ้านนี้นะเจ้าแล้วยังมีแห่งสองคนนะเจ้าบ้านนี้นะเจ้า อันนี้บันทึกไว้หมดแล้วเดี๋ยวแขกมาวันนี้เดี๋ยวปีหน้าปีไหนจะได้เจอแม่แหมนะเจ้า ค่ะโอกาสต่อไปก็ขอแต่ได้รับการจากบ้านตระกูลอย่างไพบูลย์นะเจ้าต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้านะมาณโอกาสนี้ตัวนะเจ้า
อ่าศิริลักษณ์ ท่านกาฮือเกียรตินะครับในวันนี้ได้มา มาเป็นประธานให้กับ ลูกผม ทั้งสองคนนะครับ
เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ฉันไม่ได้มีเธออยู่ในฉัน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร
And I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. Mm-hmm. Bittersweet.